เรามีก๋วยเตี๋ยวเรือครับผมแบบเป็นมาม่านะครับผมครั้งแรกเลยจะได้ลองมาดูกันจะแซ่บมากขนาดไหน ผมมีน้ำพริกกะปิครับผมอยากกินน้ำพริกกะปิ หมูกรอบครับผมวันนี้โอ้เหลืองสวยเลย ขอบคุณคนไปเก็บบักแข้งให้เลยครับนี่ของวัน โอ้ใหม่เลยครับผม แซ่บครับผม ขอบคุณครับ ตำเจ๊อ้อย ไก่นะครับ เนี่ย
ว่าบ่
อีครับเผ็ดๆหน่อย พริกแบบปั่นลงไปครับพอดีครับผม ชะอมเรียบร้อยแล้วครับก๋วยเตี๋ยวชะอม ไปจัดจานไปก่อนเป็นไงล่ะ มีผักสดใส่อยู่ ก๋วยเตี๋ยวเรือแบบ ไม่ห่อนะครับผมเซเว่น แซ่บมากเลย ดูความเข้มข้น กินผักได้แบบต้นนึงเลยสบายเลย ต้องกินกับพริกสดดูนะผมเตี๋ยวเรือแบบห่อแบบนี้ เอาไปสดเป็นน้ำซุปสักหน่อยครับ สมุนไพร108ชนิดเลยเหรอแบบนี้ อยากให้เบา สีมันครับ ทีเด็ดผม เจียวชะอม ราดน้ำพริกกะปิชุ่มๆ มาแข่งรุ่นมีหนอนน้ำรวมแซ่บครับ ตาม ลองพริก กับแคบหมูหน่อย เมนูเปลืองเขาผมดิ กินดูจากอิ่ม อื้อหือ ข้าวงามๆ ผมพึ่งครับผม หุงใหม่ๆ มาเบิ่งครับ เราจะแบบซูดขี้ปลาทูให้ดู อื้อหือ บ่เกียบ่แซ่บเลย อื้อหือ นี่ครับ ปกติธรรมดาก็ผักสด ผักลวกก็แซ่บแล้วครับ น้ำพริก อื้อหือ แต่ผมเป็นคนมักหัวปลีต้มครับผม หัวปลีต้มแล้วกินน้ำพริกกะปินี่ที่หนึ่งเลย แต่ใช้เวลาครับ แต่นี่ก็ขอบคุณแม่ค้ามากๆ นะครับนี่ สุด อื้อหือ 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 ไปครับ พริกดูดนิ้วนะครับ อื้อหือ พอดีเลย พอดีอิ่ม เพราะมันเป็นเมนูที่อิ่มบ่เป็นเลยนี่ครับ กินจนท้องไข่อยู่เลยนะครับ เพอร์เฟกต์เลยนี่ ทอดไข่กับน้ำพริกกะปิ จบ อื้อหือ เยี่ยม เฮ็ดแบบนี้ เฮ็ดน้ำพริกแบบปั๊มเลยนะครับ ว้าว ปิดท้ายด้วยน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือ เอาเจ้าลงไป มันสุด
มันมาจ้า มันจ้า
ไม่เอาครับ ซื้อมาเป็นครับผม โอ้โหมันสุกไหม ให้เป็นแบบ พวกสมุนไพรพวกผงกระดูกนะครับหลายๆ ทานเจียวเนี่ยสุดยอดมาก